ค่าหรือความหมายทางฝ่ายวิญญาณของการจำพรรษา ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์ในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าวในลักษณะการบรรยายในพรรษาต่อไปอีกครั้งหนึ่ง แทนคำบรรยายประธานุกรม การบรรยายนี้จะมีหัวข้อว่า ค่าหรือความหมายทางฝ่ายวิญญาณของการจำพรรษา แต่ถ้าจะกล่าวอีกทีหนึ่งก็คือขยายความบางตอนในหัวข้อของการบรรยายครั้งที่แล้วมาที่ว่า ถ้าโลกจะจำพรรษากันเสียทีจะดีไหม เพียงแต่ในวันนี้จะได้กล่าวถึงบางส่วนให้ละเอียดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ค่าหรือความหมายทางฝ่ายวิญญาณของการจำพรรษาดังที่กล่าวแล้ว คำว่าทางฝ่ายวิญญาณ บางคนก็ทราบ บางคนก็ยังไม่ทราบ อยากจะทำความเข้าใจกันอยู่บ่อยๆ คือว่าคนธรรมดานั้นรู้แต่เรื่องทางฝ่ายวัตถุหรือทางฝ่ายกาย ลึกเข้าไปสักหน่อยทางฝ่ายจิต ก็เพียงเรื่องของจิตที่คิดนึกรู้สึกอะไรได้ ไม่ลึกซึ้งไปถึงเรื่องของสติปัญญาอย่างสูงสุด ซึ่งในที่นี้จะเรียกว่าทางฝ่ายวิญญาณ ความหมายทางฝ่ายวัตถุของการจำพรรษาก็ไม่มีอะไร นอกจากว่าทำบุญให้ทานเป็นพิเศษ แล้วก็มีฝนตกไปไหนไม่ค่อยจะได้ ก็ต้องทำอะไรให้มันเป็นการไม่เสียเวลา และทางฝ่ายจิตก็อยู่ที่ว่าถ้าสามารถปรับปรุงจิตได้มากเป็นพิเศษในการเข้าพรรษาก็มีความสุขบ้าง และก็ไม่ได้มองให้ลึกไปกว่านั้น ส่วนทางฝ่ายวิญญาณนี้เราจะมองกันทั้งในแง่ของอรรถะของพยัญชนะที่มันลึก ไม่มองกันจริงๆก็จะมองไม่เห็น ฉะนั้นขอให้สนใจที่จะทำความเข้าใจในส่วนนี้ เมื่อพูดถึงคำว่าเข้าพรรษา ก็อยากจะให้มีความหมายหรือค่าอันลึกซึ้งของมัน ในความหมายที่ว่าหยุด ทีนี้คนธรรมดาก็ไม่เข้าใจคำว่าหยุดในทางฝ่ายวิญญาณ ก็จะกลายเป็นหยุดไม่ทำอะไรไปเสียอีก ฉะนั้นเราจะต้องพูดถึงคำว่าหยุดกันให้เป็นพิเศษในวันนี้ ตามที่เราเห็นกันอยู่ เมื่อเข้าพรรษาพระก็หยุดเดินทาง มันเป็นเพียงการหยุดเดินทาง นั้นไม่ใช่หยุดที่ต้องการในที่นี้ ไม่เดินทางแล้วมาทำอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับจิตใจให้มันหยุด มีความหยุดที่ดีที่สุดในทางฝ่ายวิญญาณ นี้จึงจะเรียกว่าหยุดในความหมายที่ลึกซึ้ง ทีนี้สำหรับผู้ฆราวาส เมื่อถึงฤดูพรรษาก็มีบางคนหยุด เคยหยุดเรื่องโลก หยุดเรื่องโลกโลกกันเสียที ก็มาถือบวชประพฤติธรรม หรือประพฤติพรหมจรรย์อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างกับว่าออกมาบวชเป็นพระตลอดพรรษา นี้ก็เรียกว่าออกมาถือบวช แม้อยู่ที่บ้านก็ทำอะไรดีเป็นพิเศษตลอดพรรษา ก็นับว่าเป็นการถือบวชอย่างหนึ่งได้เหมือนกัน ถือบวชที่แท้จริงนี้ก็คือการควบคุมจิตใจให้มันหยุด แล้วหยุดยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงหยุดเพราะว่ามันหมดกิเลส มันหยุดโดยเด็ดขาดโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นความหมายมันจึงสำคัญอยู่ที่คำว่าหยุดอันลึกซึ้ง ถ้ายังมีกิเลสมันก็หยุดอย่างต้องบังคับกิเลสเอาไว้ นี้มันก็หยุดไม่ค่อยจะจริงมันหยุดอย่างล้มลุก ถ้าควบคุมกิเลสได้มากเท่าไรก็มีการหยุดมากขึ้น ถ้ามันหมดกิเลสโดยประการทั้งปวงมันก็เป็นการหยุดถึงที่สุดและโดยประการทั้งปวง ฉะนั้นพระบวชใหม่หรือพระเพิ่งบวชเพียงพรรษานี้ก็จะต้องสนใจถึงความหมายอันลึกซึ้งของการจำพรรษา คือการทำให้มันหยุดยิ่งกว่าธรรมดา จนกระทั่งว่าหยุดได้อย่างไม่น่าเชื่อ นี้จึงจะตรงตามความหมายทางวิญญาณความหมายทางฝ่ายวิญญาณของคำว่าจำพรรษา ทีนี้จะดูคำว่าหยุดหยุดนี้อย่างกว้างขวางหรือเป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ขอให้มองให้เห็นว่าแม้แต่การหยุดจำศีลของกบของแย้ของสัตว์หลายๆชนิดที่เคยกล่าวมาแล้ว นั่นมันก็ไม่ใช่เป็นเพียงการหยุดทางกายแต่ความหมายเดียว ถ้าเราไปมองแต่ที่ทางกายมันนอนหลับตาอยู่กว่าจะตื่นขึ้นมา คล้ายว่าเป็นความหยุดทางฝ่ายกายอย่างเดียว ให้ดูต่อไปให้เห็นว่าแม้หยุดอย่างนั้นของสัตว์เดรัจฉานตามธรรมชาติมันก็ยังมีความหมายทางวิญญาณ คือความหยุดนั้นมันมีผลลึกลงไปถึงเรื่องทางจิตทางใจ มากกว่าที่จะเพียงหยุดไม่กินอาหารให้สักระยะหนึ่งอะไรทำนองนั้น มันเป็นเรื่องที่ให้มันรอดชีวิตอยู่ได้แล้วก็เป็นเรื่องที่อายุของมันมีประโยชน์ การกล่าวอย่างนี้จะเห็นว่าเป็นการแกล้งกล่าวหรือเป็นการกล่าวอย่างเอาเปรียบก็ตามใจ แต่มันมีเหตุผลให้มองอยู่อย่างลึกซึ้งว่า ถ้าชีวิตนี้มันได้พบกับความหยุดมันก็ดีกว่าที่ไม่ได้พบกับความหยุด ถ้าว่ากบหรือแย้มันไม่จำศีลอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ มันก็ไม่ได้รับความหยุดหรือการหยุดในทางฝ่ายความหมายอันลึกซึ้งก็แปลว่าสัตว์เหล่านี้ไม่พบกับความหยุดเลย มันก็มีแต่ความยุ่งความวุ่น การที่มันได้พบกับความหยุดบ้างก็ควรจะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจะต้องดีกว่ามนุษย์ที่ไม่พบกันกับความหยุดเอาเสียเลย จะเป็นเรื่องแกล้งกล่าวหรือกล่าวอย่างควรจะพิจารณาก็ขอให้ลองใคร่ครวญดู ไม่ได้ยกเอามาเพื่อเป็นการประชดประชันแดกดันอะไรทำนองนั้น เพียงแต่จะให้มองเห็นความจริงสักอย่างหนึ่งว่า ถ้ามันไม่เคยหยุดเสียเลยมันจะเป็นอย่างไร ก็แปลว่ามันเปล่าจากการที่จะได้สิ่งที่น่าจะได้หรือควรจะได้ และบางทีจะทำให้อายุมันสั้นมากเข้าไปอีก หรือมันถึงกับจะต้องตายก็เป็นได้ นี้ความหยุดควรจะถือว่ามีค่าทำให้ไม่ต้องตายก็ได้ทำให้อายุยืนออกไปก็ได้หรือให้ได้สิ่งที่มันดีกว่าคือดีกว่าไม่ได้หยุดนั่นแหละอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเป็นชั้นมนุษย์ก็เรียกว่าได้สิ่งที่ดีที่มนุษย์ควรจะได้ด้วยเหมือนกัน คือเกิดมารู้จักกันกับความสงบหรือความหยุด ซึ่งผิดจากคนบางคนที่เกิดมาทั้งทีไม่เคยรู้ว่าความสงบนั้นเป็นอย่างไรหรือความหยุดนั้นเป็นอย่างไร มนุษย์ชนิดนี้ควรจะละอายสัตว์เดรัจฉานที่มันรู้จักหยุด นี่ตามความรู้สึกของอาตมาเป็นอย่างนี้ จะถือว่าเป็นเพียงการพักผ่อนมันก็ยังมีค่าสูงสุดอยู่นั่นแหละเพราะมันยังดีกว่าที่มันไม่มีการพักผ่อน แต่ถ้าพูดกับคนสมัยนี้ซึ่งมันเป็นทาสของกิเลสตัณหาอย่างสูงสุด มันก็พักผ่อนไม่ได้แล้วก็ไม่นิยมการพักผ่อน มันก็ดิ้นรนกันจนตายไปไม่รู้จักคำว่าพักผ่อนเพราะเขาเป็นคนโง่เป็นคนหลงเป็นคนบ้าเป็นทาสของตัณหาเขาจึงพูดว่าไปพักผ่อนในโรงหนังไปพักผ่อนในโรงละครไปพักผ่อนที่บาร์ที่สถานบำรุงบำเรอกามารมณ์ เขาว่าไปพักผ่อนที่นั่นเขาก็หาเงินมากๆเพื่อจะไปพักผ่อนที่นั่น นี่ความหมายมันต่างกันเสียแล้วมันจะพักผ่อนจริงหรือไม่จริงก็ลองไปคิดดูนี่จะเรียกว่ามันอยู่กันคนละโลกหรือคนละระดับคนละชั้นเสียแล้ว เพราะคำว่าพักผ่อนมันต่างกันลิบ อันไหนจะเป็นความถูกก็ไปคิดดูเอง นี้มันขึ้นอยู่ในจิตใจที่ได้รับการอบรมมาอย่างไร มันก็มองเห็นไปอย่างนั้น คือเขามองเห็นสิ่งที่เรียกว่าผัสสะกันคนละทิศทาง คนหนึ่งมองความกระตุ้นหรือการถูกกระตุ้นทางผัสสะเป็นสิ่งประเสริฐ คนหนึ่งมันมองการหยุดถูกกระตุ้นหรือไม่มีการกระตุ้นทางผัสสะว่าเป็นสิ่งประเสริฐ ใครโง่กว่าใครก็แล้วแต่ใครจะชอบ แต่ถ้ากล่าวตามหลักของธรรมชาติบริสุทธิ์เรื่องไม่ถูกกระตุ้นให้ยุ่งให้วุ่นนั่นแหละคือความพักผ่อน การที่ไปเปลี่ยนเอาของที่มันกระตุ้นอย่างมีความหลอกลวงบังหน้าไว้ให้เห็นเป็นความพักผ่อนนี้ มันก็เป็นเรื่องของความโง่ความหลงหรืออวิชชาเป็นเรื่องของคนที่มีอวิชชาจึงจะมองเห็นไปได้อย่างนั้น ถ้าเมื่อถามขึ้นมาว่าความหยุดมันมีความหมายอย่างไรสำหรับบุคคลสองพวกนี้ พวกที่เป็นทาสของกิเลสตัณหาก็จะไม่รู้จักคำว่าหยุด ถ้าหยุดก็นอนเพราะเหนื่อยหรือขี้เกียจไปเลย ไม่ใช่หยุดในความหมายของความสงบสุขตามวิถีทางของธรรมะ เนี่ยคำว่าหยุดนี้ระวังให้ดีมันมีความหมายที่หลอกลวงหรือสับปรับหรือเล่นตลก หยุดขี้เกียจนอนเสียนี้ก็ไม่ดีแต่ถ้าหยุดอย่างไม่เป็นทาสของกิเลสมันก็ดีแล้วร่างกายก็ไม่ต้องหยุดถึงกับว่าต้องนอนหรือไม่ทำอะไร แม้ว่าจะมีงานทำอยู่อย่างที่เรียกว่าก้นไม่ติดพื้น มันก็ยังเป็นการหยุดอยู่นั่นเอง ส่วนพวกที่เป็นทาสของกิเลสตัณหามันนอนก่ายหน้าผากอยู่ จะให้หลับมันก็ไม่หลับ จะนอนให้หลับมันก็ไม่หลับ มันไม่เป็นการหยุดทางจิตทางวิญญาณ เพราะจิตใจถูกดึงไปโดยกิเลสตัณหาไม่ให้หยุดได้ แต่เขาก็คงคิดว่าเขาอยากจะหยุดเหมือนกัน อยากจะพักผ่อนบ้าง มันเหนื่อยเต็มทีแล้ว ทีนี้ถ้าจะหาใจความที่สำคัญและถูกต้อง เพื่อบัญญัติความหมายของคำว่าหยุดตามทางของพุทธศาสนาโดยเฉพาะ มันก็ต้องเล็งไปถึงการหยุดตัวกู หยุดการเกิดแห่งตัวกู ในหลายวิธี หรือหลายๆระดับแล้วแต่จะทำได้ แต่ถ้ามันเป็นการหยุดการเกิดแห่งตัวกูแล้วก็ เรียกว่าหยุดโดยแท้จริง นี่เรียกว่าความหมายทางฝ่ายวิญญาณ การหยุดทางฝ่ายวิญญาณเช่นนี้ควรจะเป็นความหมายของคำว่าจำพรรษา การจำพรรษาก็มุ่งหมายจะเกิดความหยุดในทางฝ่ายวิญญาณ หรือหยุดเกิดแห่งตัวกู หรือของกูในหลายๆวิธี โดยการทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ ทำอย่างโน้น กระทำได้หลายๆอย่างเพื่อว่าตัวกูมันจะไม่เกิด หลายๆระดับก็คือว่ามันก็จะได้เกิดแต่น้อยๆ น้อยจนถึงกับว่าไม่เป็นการรบกวนมากนัก พอจะสบาย ถ้าระดับสุดท้ายก็คือว่าไม่เกิดกันเสียเลย มันยังมีวิธีที่ว่าไปทำอะไรเสียมันก็ไม่เกิด เข้าสมาธิเสียมันก็ไม่เกิด มองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่มันก็ไม่เกิดด้วยเหมือนกัน นี่จึงเรียกว่าหลายวิธีหรือหลายระดับ หยุดการเกิดแห่งตัวกู จิตก็กำลังคิดนึกหรือทำงานทำอะไรตามหน้าที่ของจิตได้ ร่างกายก็กำลังทำงานตามหน้าที่ทางกายได้ เพียงแต่ว่าไม่เกิดความรู้สึกประเภทตัวกูของกูก็แล้วกัน นี่ก็ก็หมายความว่าไม่เกิดโลภะโทสะโมหะ เพราะกิเลสสามอย่างนั้นเป็นอาการแห่งตัวกูด้วยกันทั้งนั้น ทีนี้การหยุดเกิดแห่งตัวกูก็คือการหยุดเกิดแห่งกิเลส ควบคุมได้เท่าไรมันก็จะหยุดไปได้เท่านั้น ทีนี้ถ้าว่ามีการหยุดทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางวิญญาณที่ถูกต้องมันก็ยิ่งดี คือทางกายก็มีอนามัยดี ทางจิตก็มีอนามัยดี ทางวิญญาณก็มีจะเรียกว่าอนามัยก็ไม่ได้ ก็มีสภาวะทางวิญญาณดี เพื่อจะเข้าใจข้อนี้ก็ต้องมองกันให้ลึกถึงความลับของธรรมชาติ เช่นว่าทำไมสัตว์บางชนิดจึงต้องจำศีล ถ้าไม่จำศีลมันจะต้องตายหรือต้องอายุสั้น ความลับของธรรมชาติมันมีอยู่อย่างนั้น ทีนี้คนเรามันก็ต้องหยุดตามสมควรแก่เหตุปัจจัยที่จะทำให้หยุด ดูแต่การงานหรือการเล่าเรียนนี้ก็มีการหยุดเทอม การงานก็มีการหยุดพักผ่อน หรือว่าหยุดประจำสัปดาห์ หยุดพักร้อน ที่จริงมันก็ถูกตามความหมายของธรรมชาติแล้ว แต่ไม่ได้ทำกันจริงๆ เพราะเมื่อเขาหยุดเทอมให้พักผ่อน มันก็ไม่ได้หยุดเพื่อพักผ่อน มันมีกิเลสตัณหาดึงจูงไปทางอื่น มันจึงเปลี่ยนไปสู่การกระทำที่มันไม่มีความตึงเครียดมากเท่านั้นเอง เช่นไปเที่ยวเล่นไปตากอากาศริมทะเล หรือไปทำอะไรทำนองนี้ มันก็เป็นการหยุดบ้างเหมือนกัน คือมันไม่ตึงเครียดเหมือนกับที่ทำงานอยู่ จึงเห็นได้ว่าสัตว์ที่มีชีวิตที่มีความรู้สึกนี้ มันต้องมีการพักผ่อน มันจะนึกได้เอง มันจะเกิดความต้องการขึ้นมาเอง แล้วจะเกิดความยินยอมตกลงกันได้ขึ้นมาเองในหมู่มนุษย์ด้วยกัน ฉะนั้นจึงมีระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีที่ว่าเราหยุดกันเสียบ้าง ขนบธรรมเนียมประเพณีแต่โบราณมีความหมายให้เกิดการหยุดตัวกูของกู คนโบราณก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างนี้ แล้วก็เขาก็ถือกันอย่างได้ประโยชน์จริงๆ เพราะว่าเขาไม่เป็นทาสของกิเลสตัณหามากเหมือนคนสมัยนี้ สมัยบรรพบุรุษโน้นจึงมีการหยุดได้มากกว่าคนสมัยนี้ และการหยุดนั้นยังจะทำประโยชน์อะไรได้ ถือว่าไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ จะมีการพักผ่อนทางวิญญาณไปในตัว นั่นก็คือการหมุนไปหาการทำบุญทำทาน ประพฤติธรรม หรือว่าถือบวชตามฤดูกาลดังที่กล่าวแล้ว ซึ่งคนสมัยนี้เป็นทาสของกิเลสตัณหามากเกินไป เขาไม่ชอบ ไม่ยินดี ไม่ยอมรับ ที่ว่าเราจะมีฤดูกาลที่จะบำเพ็ญบุญกุศล หรือทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับทางวิญญาณนั้นกันเสียบ้าง เขาหาเงินมาไว้มากๆ มีเวลาเท่าไหร่ก็ไปสู่สถานที่ที่ให้การบำรุงบำเรอ บันเทิงรื่นเริงทางกามารมณ์ เขาไปทำอย่างนั้นแทน ทีนี้คนฝ่ายหนึ่งมันหมุนมาจากทางวัดวาอาราม หรือว่าที่ใดก็ได้ที่เป็นที่ทำบุญกุศล เพื่อประโยชน์แก่ตนและแก่บุคคลอื่น ตามขนบธรรมเนียมซึ่งมีอยู่ว่ามันควรจะทำอะไรกันบ้างในฤดูกาลเช่นไร เราได้อ่านพบว่าในบางยุคบางสมัยที่แล้วมาโน้น ก็มีการทำบุญทำทานทำการกุศลกันทั้งนั้นเป็นประจำทุกเดือน อย่างที่เรียกกันว่าพระราชพิธีสิบสองเดือน สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา ถ้ามันมองดูด้วยจิตใจของคนที่เป็นทาสของกิเลสตัณหา เป็นนักเศรษฐกิจที่เป็นทาสของกิเลสตัณหาอย่างคนทุกวันนี้แล้ว ก็จะสั่นหัว ว่าพระราชพิธีสิบสองเดือนนั้นมันเป็นเรื่องบ้า ทำบุญทำกุศลพักผ่อน แทบจะไม่มีเวลาไปทำการทำงาน กระทั่งสิบสองเดือนก็มีพิธีบุญกุศลจะทุกๆเดือน ก็ตัดเวลาที่จะทำงานทำการหาเงินหาของเสียมากมาย นักเศรษฐกิจแห่งปัจจุบันที่เป็นทาสของกิเลสตัณหา ก็เห็นว่าเป็นเรื่องทำลายเศรษฐกิจอย่างยิ่ง นี่หาเป็นเรื่องบ้าไปเลย เพราะว่าเขาไม่ยอมรับประโยชน์ในทางด้านวิญญาณ ที่ทำให้มนุษย์อยู่กันเป็นผาสุก อย่างผาสุก อย่างเมตตากรุณา อย่างกับมีหลักว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ค่อยมีโจรมีขโมย มีการเบียดเบียนฆ่าฟันกันอย่างง่ายๆ เหมือนกับสมัยปัจจุบันนี้ เช่น การรบราฆ่าฟัน การทำลายกัน แม้การฆ่าบิดามารดาของตัวเอง การประทุษร้ายของรักใคร่ของผู้อื่น อย่างที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้เป็นเวลาประจำวันนั้น มันหายาก เพราะว่าจิตใจของเขาเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันทำอย่างนี้ไม่ค่อยจะได้ เดี๋ยวนี้เราเป็นทาสของเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นทาสของกิเลสตัณหาเนื้อหนังอีกทีหนึ่ง คนมันก็มีจิตใจที่เห็นแก่ตัวสุดเหวี่ยง อย่างบ้าบิ่นไปเลย ฉะนั้นจึงทำอะไรก็ได้อย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ที่เราเริ่มรู้สึกรังเกียจเกลียดชังกันมากขึ้นทุกทีว่าเขาทำอะไรกันบ้าง จนไม่มีใครจะมีความสุขอยู่ได้ในแผ่นดินนี้แล้ว ประเพณีหรือพิธีทำบุญทำกุศลมองดูไม่เข้าใจ ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องทำลายเศรษฐกิจไม่มีผลอะไร แต่ความมุ่งหมายเดิมของเขาต้องการจะยึดจิตใจของคนทุกคนไว้ ในขอบเขตของบุญของกุศลคือไม่เห็นแก่ตัว ที่ไม่ถึงกับว่าจะไปฆ่าฟันทำลายเบียดเบียน แย่งชิงเอาส่วนเกินอะไรของใครได้ ทีนี้ก็อยากจะสังเกตดูว่า ไอ้การจัดขบวนแห่แหนหรือว่าบูชา หรือว่าทำกันตามแบบเก่านั้น มันเป็นความโง่เขลาของปู่ย่าตายาย หรือว่ามันมีอะไรที่เป็นความลึกลับ ที่ลูกหลานชั้นปัจจุบันมันไม่เข้าใจมันโง่เสียเอง เรื่องนี้อาตมาก็เคยสนใจ แล้วเป็นข้อสงสัยที่คิดทบทวนอยู่เสมอ บางครั้งก็เห็นว่าเป็นเรื่องเหลวไหล เป็นเรื่องของคนโง่เขลา เช่นว่ามีขบวนแห่ แห่เทวรูป แห่พระพุทธรูป แห่วิญญาณ แห่อะไรของอะไรก็แล้วแต่ว่ามันเป็นพิธีของอะไร ไปตามถนนหนทางอย่างเหน็ดเหนื่อย เหงื่อไหลคลายย้อย ไม่มีเครื่องทุ่นแรง ต้องแบก ต้องหาม ต้องฉุด ต้องลาก ด้วยเรี่ยว ด้วยแรง อย่างแห่พระอย่างบ้านเราอย่างนี้ กระทั่งว่ามันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ในทุกวันนี้ในประเทศญี่ปุ่นเป็นต้น พอดูรูปถ่ายแล้วก็รู้สึกว่านี่มันช่างโง่เขลาที่จะมาลงทุนไอ้แห่แหนกันอย่างเต็มกำลัง แล้วก็ดูหรือสนใจกันอย่างเต็มกำลังอย่างนี้ บนบกก็มีในน้ำก็มี แต่แล้วความคิดมันเกิดขัดแย้งกันขึ้นมาว่า มันจะต้องมีอะไรที่เป็นประโยชน์ หรือได้ผลคุ้มค่าหรือเกินค่าในด้านจิตใจบ้างกระมัง อย่างสมมุติว่าแห่บุษบกพระพุทธรูปไปตามถนน จะด้วยแบกหามก็ดี ด้วยลากตะเข้ก็ดี นี่มันกลางแดดหรือกลางฝน แล้วก็เหงื่อไหลใครย้อย แต่ก็มันก็มีความสนุกสนาน นี่มันจะมีอะไรบ้าง ที่เราพอมองเห็นกันอยู่ มันก็มีหลายอย่างทีเดียว เรื่องของศิลปะก็มี รู้จักประดับประดาให้สวยงามไพเราะ เรื่องของฝีไม้ลายมือ เรื่องของวัฒนธรรมอะไรก็มีอยู่ในนั้น เช่นว่า ชายหนุ่มกับหญิงสาวก็มาลากรถบุษบกด้วยกันอย่างเป็นระเบียบ ไม่ล่วงเกินกัน อย่างผู้ชายสายหนึ่ง ผู้หญิงสายหนึ่ง อย่างสำรวมระวังอย่างนี้ นี่มันเป็นบทเรียนหรือเปล่า มันเป็นการฝึกฝนอะไรหรือเปล่า มันเป็นความมีวัฒนธรรมหรือเปล่า ทีนี้ถ้าจัดขึ้นอย่างเดี๋ยวนี้ มันกลายเป็นธรรมไม่ได้ มีชายหนุ่มอันธพาลหญิงสาวอันธพาล สวมรอยที่จะละเมิดขนบธรรมเนียมประเพณี จนได้ทะเลาะวิวาทตบตีกันในที่นั้นเอง นี่มันเป็นไปไม่ได้อย่างนี้ เพราะว่าใจมันทรามเต็มที ถ้าเป็นอย่างสมัยโน้นมันทำได้ เพราะฉะนั้นใจมันต้องสูงกว่า ฉะนั้นบางทีปู่ย่าตายายของเราจะเอาสิ่งนี้เป็นบทเรียนในทางวัฒนธรรมด้วยกระมัง ส่วนความหมายที่มันสูงกว่านั้น เช่นว่า เอาพระพุทธรูปซึ่งหาได้ยากออกไปแห่แหนประจำปี ไปตามถนนหนทางทุกหนแห่ง นี้มันยังมีความหมายอย่างอื่นสูงขึ้นไปอีก ให้คนเปลี่ยนความคิดนึก มีความคิด มามีความคิดนึกเกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันเสียเป็นพิเศษ อย่างเดียวกับที่พวกคริสเตียนเขามีการแห่แม่พระส่งมอบบ้านนั้น แล้วบ้านนั้นก็มอบบ้านโน้น บ้านโน้นก็มอบโน้น เวียนไปอย่างนี้ มีความหมายคล้ายๆกัน การที่เอาพระพุทธรูปซึ่งสมัยก่อนมันหายาก ออกไปสู่บ้านเมือง สู่ชุมนุมชนไปทั่วบ้านทั่วเมือง คนมันก็มีโอกาสที่จะรู้สึกด้วยจิตใจหรือเปลี่ยนจิตใจ นี้มันก็สูงไปก็ได้ แต่มันก็มีอยู่ ทีนี้ที่คนมันเหงื่อแตก เหงื่อไหลใครย้อย ลากบุษบกไปด้วยความสนุกสนานนั่น มองดูจิตใจแล้ว มันก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงมาก ความเครียดทางอารมณ์เกี่ยวกับการงานมันก็หายไป ความรู้สึกประเภทที่ว่างจากตัวกูของกู มันก็เกิดขึ้น เมื่อเขาหามไปกลางแดด ลากไปกลางแดด เหงื่อท่วมตัวนี่ มันก็ยังสนุกอยู่ แต่มันไม่ใช่สนุกแบบมีตัวกูของกู ที่เห็นแก่ตัวแล้วก็จะเอาเปรียบคนอื่น มันเป็นความรู้สึกที่ลืมไปหมด ไม่รู้ว่าตัวกูของใครหรือของเรา หรืออะไรมันลืมไปหมด มันก็ได้รับรสของความว่างจากตัวกูของกู ถ้าไม่ได้ทำอย่างนี้ มันก็มีความรู้สึกประเภทตัวกูของกูครอบงำอยู่เรื่อย ในการงานก็ดี ในการทำอย่างอื่นก็ดี ฉะนั้น การจับมาเข้ากระบวนแห่แหนตามประเพณีบางอย่างนั่นแหละ มันเป็นการตัดตัวกูทิ้งไปเสียได้เป็นครั้งเป็นคราว มีจิตใจแปลกใหม่ มีรสชาติอันใหม่ คือรสชาติที่ไม่มีตัวกูของกู อย่างที่จะเปรียบเทียบกันว่า ถ้ามานั่งที่ตรงนี้ธรรมชาตินี้ช่วยยึดความรู้สึกอย่างอื่นไปเสียหมด ความรู้สึกตัวกูของกูไปเสียหมด มีแต่ความรู้สึกเยือกเย็นนี้มันก็ปรากฏชัดอยู่ แต่อยากจะพูดว่าแม้ในขณะที่เขากำลังทำการแห่แหนตามประเพณีโบรมโบราณอะไรอยู่อย่างแท้จริงนี้ มันก็ว่างจากตัวกูเหมือนกัน มีค่าไม่น้อยเลย แต่การที่จะให้เขามาทำอย่างนี้ที่นี่เขาทำไม่ได้เพราะเขายังมีสภาพทางจิตใจต่ำอยู่ ฉะนั้นปู่ย่าตายายจึงมีขนบธรรมเนียมที่ว่าให้มันลืมตัวกูกันได้เป็นพักๆด้วยการจัดประเพณีนั่นนี่ขึ้นมานั่นเอง ก็เป็นการหยุดตัวกูของกูได้อย่างลึกซึ้ง อย่างที่ไม่ค่อยจะมองเห็นทีเดียว นี่เรารู้ได้โดยการเปรียบเทียบว่าคนสมัยนี้ทำไม่ได้เพราะคนสมัยนี้เป็นทาสของกิเลสตัณหามากเกินไป คนสมัยนั้นเขาทำได้เพราะว่าเขาเป็นทาสของกิเลสตัณหาน้อยกว่า จะเทียบกันโดยปริมาณมันก็น้อยกว่า จะเทียบกันโดยเวลามันก็ยังน้อยกว่า เวลาที่เกิดตัวกูของกูมันน้อยกว่า ฉะนั้นเขาจึงเป็นอยู่กันอย่างที่ไม่เห็นแก่ตัวจัดเหมือนคนสมัยนี้ เขาไม่ได้เพิ่มตัวกูของกูตัวกูของกูวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าอย่างคนสมัยนี้ ขอให้มองดูกันเสียใหม่ว่า ในขนบธรรมเนียมประเพณีนั้นมีการหยุดเสียซึ่งตัวกูของกูนี้อยู่มากมายทีเดียว เดี๋ยวนี้เราไม่มีการทำอย่างนั้น มันก็ไม่ได้หยุดโดยอาศัยวิธีการอย่างนั้น ก็เรียกว่าส่วนที่มันจะเกิดตัวกูของกูมันก็มากกว่า เอ้าทีนี้จะมาบวชสักพรรษาหนึ่ง มันก็จะมาพบแต่เรื่องที่ยั่วตัวกูของกูเข้าอีก จะไปทางไหนมันก็คอยแต่จะพบเรื่องตัวกูของกูเข้าอีกมันไม่หยุด ฉะนั้นเหตุการณ์มันจึงเปลี่ยนไป แม้ในหมู่พุทธบริษัทเราภิกษุสามเณรมันก็ยังมีการไม่หยุดมีความเคยชินแห่งตัวกูของกูแล้วมีส่วนที่จะอาละวาดเป็นอันธพาลได้เหมือนกับคนที่ไม่ได้บวชที่กำลังอาละวาดอยู่ตามถนนหนทางนั่น ขอให้มองเห็นสักนิดหนึ่งว่า เมื่อเขากำลังแห่เทวดาแห่เทวรูปแห่พระพุทธรูปอยู่เหงื่อไหลใครย้อยกลางแดดอย่างพวกญี่ปุ่นแล้วเขาใช้แบกกันทั้งนั้นแต่ละคนเหงื่อไหลใครย้อยเขาผลักกันเข้ามาเปลี่ยนแบกเหงื่อไหลใครย้อย แม้จะเป็นนักศึกษาก็ยังยินดีกระทำ เพราะฉะนั้นมันยากที่จะเดินขบวนเผานั่นเผานี่เพราะว่ามันหาความสงบใจเยือกเย็นใจได้จากการกระทำอย่างนั้น มันก็เลยชอบหรือติดรสชาติของจิตที่รู้สึกสบายใจชนิดนั้น ซึ่งมีความว่างจากตัวกูของกูมากอยู่เหมือนกัน จะพูดเป็นภาษาธรรมะสักหน่อยก็ว่าจิตมันกำลังเสวยอารมณ์ดีจิตมันกำลังเสวยอารมณ์ที่เป็นกุศลหรืออารมณ์ที่ว่างไปเลยก็ยังมีฉะนั้นมันก็มีจิตใจที่คอยแต่จะเอียงไปในทางที่เป็นกุศลหรือไปในทางที่จะว่าง นี่แปลว่าได้สอนเรื่องจิตเป็นกุศลหรือจิตว่างกันอยู่อย่างเต็มที่โดยอาศัยขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นขบวนแห่แหนเป็นต้นที่คนสมัยนี้จะเห็นว่าโง่เขลา โลกอันนี้มันก็มีโรคที่เป็นอย่างนี้นะคือเป็นสิ่งเหล่านี้เป็นของโง่เขลานี้ มันก็กำลังระบาดออกไปในโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นท่าของกิเลสตัณหา ก็ไปหาอารมณ์หรือความสุขจากการประพฤติเกี่ยวกับกามารมณ์เสียมากกว่า ไม่มาหากับเรื่องที่ไม่ใช่กามารมณ์คือละกามเสียนั่นแหละ อย่างว่าเราพอใจด้วยขบวนแห่ที่สวยงามในการแห่พระพุทธรูปก็ดีเทวรูปก็ดีอะไรก็ดีความสุขชนิดนี้มันไม่เจือกับกามารมณ์ มันควรจะถูกจัดไว้ในประเภทรูปาวจรอรูปาวจรไปทางโน้นไม่ใช่มาเป็นกามาวจรลุ่มหลงอยู่กับกามารมณ์จนถึงกับหาเงินได้เท่าไหร่ก็ไปหาสถานบันเทิงทางกามารมณ์กันหมด เราจะทำจิตให้เป็นกลางๆแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้ดูจะพบว่า วัฒนธรรมโบราณโดยเฉพาะของคนไทยที่มีพุทธศาสนาเป็นรากฐานของวัฒนธรรมประเพณีนั้น มันมีเรื่องที่จะให้หยุดจิตใจทางฝ่ายวิญญาณนี้มากเหลือเกินในปีหนึ่งหนึ่ง เข้าพรรษาก็มีทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ยังมีการหยุดพักวันพระแปดค่ำ แล้วก็ยังมีหยุดพักนักขัตฤกษ์อย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นประจำเดือนก็ว่าได้ ตลอดเวลาเหล่านั้นให้ถือเอาอารมณ์ที่ไม่ใช่กามมาเป็นเรื่องที่ทำให้จิตใจมันเข้าไปพอใจ มันรู้สึกมันเสวยอารมณ์ดีมีจิตแจ่มใส เปรียบเทียบง่ายๆว่า คนที่มันสบายใจเพราะไหว้พระพุทธรูปอย่างนี้มันสบายใจเพราะไหว้พระพุทธรูปคนหนึ่งมันสบายใจต่อเมื่อได้ไปเป็นทาสของกิเลสกามารมณ์ ความสบายใจมันต่างกันมากทีเดียวแม้จะเรียกว่าสบายใจด้วยกัน คนแก่อายุตั้ง แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีแล้วที่เป็นคนร่ำรวยนี้ก็ต้องการบำรุงบำเรอทางกามารมณ์ชวนมาวัดก็ไม่มาเลยก็มี และในกรุงเทพนั่นแหละมากที่สุด นี่ลองคิดดูว่า มันเพราะเหตุแห่งอะไรมันจึงได้มีการเสพติดเหนียวแน่นในการไม่หยุดไม่ได้หยุดหรือไม่ยอมหยุดและกลับเข้าใจว่าเป็นความสุขเป็นความพักผ่อนซึ่งเราอยากจะเรียกว่าหยุดเขาไปเรียกเป็นเรื่องอื่นแต่ก็ต้องเรียกเป็นอย่างอื่นเพราะมันไม่ใช่เป็นการหยุดนี่ ทีนี้สรุปความว่าถ้ามันหยุดจริงต้องไม่ถูกกระตุ้นด้วยสิ่งกระตุ้นรุนแรงเช่นกามารมณ์เป็นต้น การที่มาพอใจในความสวยงามทางวัตถุที่ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์นี้ มันก็เป็นการกระตุ้นเหมือนกันแต่เป็นกระตุ้นกันคนละแบบและไม่มีอันตรายเช่นเราเห็นพระพุทธรูปสวยก็กระตุ้นจิตให้รู้สึกพอใจเหมือนกันแหละ แต่มันไม่เหมือนกับว่าการกระตุ้นของกามารมณ์ ฉะนั้นการที่ประดับประดาวัตถุศิลปะพอสมควรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตเป็นเพียงรูปาวจร อย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรและมันทำให้เกิดตัวกูของกูน้อยมากอาจจะลืมไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกี่ยวกับกามารมณ์แล้วแม้นิดเดียวเท่านั้นแหละมันก็มีการเกิดแห่งตัวกูของกูเต็มที่ พูดมาเสียยืดยาวนี้ก็เพื่อจะชี้เห็นว่า พุทธบริษัทเราเคยมีการหยุดสิ่งที่เรียกว่าหยุดทางวิญญาณมากเหลือเกินแต่ก่อนนี้ ฉะนั้นเขาจึงมีจิตใจไปในระบบหนึ่งระเบียบหนึ่งแนวหนึ่ง พอมาเดี๋ยวนี้มันไม่มีการหยุดมันพอกพูนอยู่แต่ด้วยการเห็นแก่ตัวการกระตุ้นด้วยอำนาจของกิเลสนี้ มันก็เปลี่ยนมาอยู่ในอีกระบบหนึ่ง เราจึงหาความสงบอย่างระบบเดิมไม่ได้ จึงเอามาเป็นเรื่องหัวใจของการจำพรรษาว่า จำพรรษาที่แท้จริงนั้นมันต้องมีการหยุดทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางวิญญาณ จึงจะเป็นการจำพรรษาเต็มตามความหมายของคำคำนี้ หยุดทางวิญญาณก็เป็นการพักผ่อนทางวิญญาณเสวยอารมณ์ตามแบบของทางวิญญาณ มีจิตแจ่มใสสงบเยือกเย็นสะอาดสว่างอะไรไปตามแบบของเรื่องทางวิญญาณ นี้จึงจะเป็นการหยุด